คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกยังไงนะคะ ให้เขามี boundaries นะคะ boundaries ก็คือการมีขอบเขต มีกฎกติกาในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เด็กที่เรียนรู้วิธีการสร้าง boundaries ค่ะ เมื่อเขาโตขึ้นนะคะ เขาจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ toxic นะคะ เขาจะไม่ไปมีความสัมพันธ์กับคนรักกับเพื่อนนะคะ ที่ treat เขาไม่ดี ที่ปฏิบัติกับเขาแบบไม่ดี มาเอารัดเอาเปรียบมาหลอก มาทำร้ายทางด้านจิตใจและร่างกายนะคะอ่ะมาดูกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ผู้ใหญ่นะคะพ่อแม่ต้องเลิกสอนลูกสักทีหนึ่งค่ะว่าเด็กดีต้องเชื่อฟังนะคะ เพราะอะไร คุณลองคิดดูว่ามันไม่ดียังไง เด็กดีต้องเชื่อฟังเมื่อโตขึ้นมาเป็นไง กลายเป็นคนที่ต้องเชื่อฟังคนอื่นตลอดเวลา เวลาคนมาทำร้าย เวลาคนมาเอาเปรียบ เวลาคนมาทำไม่ดีก็ต้องเชื่อฟังเหรอนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะสอนคือ คนดีต้องเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องและกล้าหาญนะคะ นี่คือนี่คือสิ่งที่ควรจะสอนนะคะ อันที่สองคือเคารพการตัดสินใจของลูกนะคะ ในสิ่งที่ลูกควรมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจตามวัยอันสมควร นั่นแปลว่าอ่าวัยห้าหกขวบควรมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าฉันอยากทำผมทรงอะไร ใช่ไหมไปโรงเรียนในภายใต้กฎกติกาของโรงเรียนถูกไหมอ่ะนะคะเอ่อในวัยอายุสิบสี่ สิบห้าที่จะต้องเลือกสายการเรียนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกนะคะ ว่าเขาอยากจะเรียนสายการเรียนอะไรนะคะไม่พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับ หรือแม้กระทั่งจะไปพยายามพูดโน้มน้าวจิตใจเขานะว่าอ้าเรียนวิศวะเถอะลูกเรียนหมอเถอะลูกแม่จะได้ภูมิอกภูมิใจอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ เราต้องให้เขาฝึกมีจุดยืนแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขา เด็กที่ไม่เคยได้รับการไว้วางใจให้ตัดสินใจในสิ่งที่เขาควรได้รับการตัดสินใจ คุณคิดดูว่าเขาโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะกล้าตัดสินใจอะไรถูกไหมคะในเมื่อคุณตัดสินใจและบังคับเขามาตลอดชีวิตนะคะการไปตัดสินใจและบังคับเขาตลอดชีวิตทำให้เขาโตขึ้นไปเขาไม่มีทักษะในการตัดสินใจแล้วเขาก็จะไม่มีความไว้ใจ แล้วก็มั่นใจในตัวเองในการตัดสินใจเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เขาไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ที่คนทำร้ายเขาเขาก็จะไม่มีความมั่นใจที่จะพาตัวเองออกมาด้วยเช่นกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ ไม่เลี้ยงลูกแบบบังคับเผด็จการนะคะ อันนี้คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย ถ้าเราเลี้ยงลูกแบบบังคับเผด็จการนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่คิดอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ เขาจะตกอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ที่ถูกบังคับถูกเผด็จการตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็จะคุ้นชินกับความรู้สึกนี้ เวลาที่เขาไปอยู่ในความสัมพันธ์กับแฟนกับเพื่อนกับใครก็ตามเนี่ย เขาก็จะคุ้นชินกับสไตล์ของคนที่มาบังคับมาเผด็จการเขานะคะ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สุขภาพดีเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้โอกาสลูกได้ฝึกแสดงจุดยืนของตัวเองบ่อยๆ โดยที่เราต้องเคารพจุดยืนของเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเขาแสดงจุดยืนอะไรมาแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ถูก อันนี้ผิด อันนี้ไม่เห็นด้วยตลอดเวลาเงี้ยไม่ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยค่ะ แต่เราต้องเคารพนะคะ จุดยืนของเขา เดี๋ยวเราไปต่อในวิดีโอที่สองกันนะคะ